ว่าติโต
โอ้โอ้โอ้ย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 
ใหญ่เนาะ ทางใดไว้อยู่ในผมบอก โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกะมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยหน้าตายังบ่ทันฮอดอันอาบฮอดน้ำซ้ำ ไปตั้งแต่ตอน สี่โมงปลายห้าโมงพุ่นแหละพี่น้องพอดีตื่นถ่าชุมเพิ่นกะตอนสามโมงเพราะว่าเผื่อเฮาย่างไปหารถพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็หารถลุงเพิ่นแถวบ้านนั่นแหละไปเนาะ พอดีมาฮอดเฮือนผู้วงแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของลงรถแล้วก็ ทั้งไอ้เก่งแล้วก็ไอ้วันทองเนาะเพิ่นสิพากันไปเอาเตียงพี่น้องเอ้ยอยู่ทั้งที่ดินใหม่ไอ้พะมีเพราะว่าเพิ่นซื้อมาแล้วก็เลยว่าไปเอาอยู่พุ่นมันจะง่ายแต่ว่าสิไปซื้ออยู่ห้านก็ มันไกลเนาะมันก็หลายอย่างนี่ ก็ มาซอยเวียกเพิ่นหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้เนาะจังใดก็ พาพี่น้องไอ้เด็กกู พากันเฮ็ดอยู่ถ้าน้ำก้อนมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันมีน้ำก้อนเนาะสิแซ่ซีนอีหยังไว้ก็ โดยอยู่เพื่อนผู้วงคือเก่าพี่น้องช่วงนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็รอลุ้นรอชมนำกันหั่นแหละพี่น้องเฮาก็บ่ได้ค่อยได้ไปไสดอกช่วงนี้ซอยเวียกเพิ่นอยู่ บ่มีไผเนาะถ้าว่าบ่ซอยก็ โดยติโต บรรยากาศก็ไคแหน่พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเนาะ แบบพอดีบดๆหั่นนะเฮาเฮ็ดหยังก็สิง่ายขึ้น โอ้ ถ้าน้ำก้อนน้ำแข็งมาอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าน้ำก้อนเพิ่นยังบ่ทันเอามาส่งให้เนาะ พอเฒ่าก็คือสิมาฮอดแต่มื้อวานนี่บ่ เออ โดยสะ <laughs> อ้อเด็กๆเพิ่นก็อ่ะ อ่าติโต สบายดีเด้อพ่อเฒ่าเด้อ มาสองคนเนาะ <laughs> กับแม่เฒ่า เลย
และสบายดี
เจ้าสาวกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าช่วงนี้อยากอันนั้นหน่อยหนึง บ่มีเวลาฮอดอันสิแต่งโต <laughs> เฮ็ดเวียก
ผู้ใหม่ก็บ่ได้บ่
ตัวนี้ตัวนี้ได้สาทางน้ำก้อนบ่บ่มีน้ำก้อนบ่
แล้วต้องเอาลงหลุมแล้วมันก็เปื้อนแล้วแต่คนมา
เออยังบ่ทันเบิ่งหลายยามออกเด้อยามออก
ทูใหม่บ่ได้บ่แหละ
ถูเลยเด้
ให้น้ำน้ำ
อ่ะสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี
<laughs> พากัน
เตรียมงานเตรียมงาน โอ้ยยังปึกสึกอยู่แต่เช้าพี่น้องเอ้ยจะถามเลย
สุดโทรมเนาะตอนนี้เนาะแต่ละคน <laughs> ยังบ่ทันอาบน้ำ ยังบ่ทันเมื่อหอเฮือนซ้ำพี่น้องเลยมาแต่ดึกๆ
เอาขากล่องให้อาย
อืม เฮาว่าทูตอนนี้ก็คือสิบ่ได้เลย
เออ
นอกจากว่าตอนอัน
เออมือแรง
มื้อแลงเด็กน้อยนอนหลับ เพราะว่าบอกก็บ่ได้เลยพี่น้องเลยน้องเพิ่นก็ได้ มันเหยียบไปเหยียบมาอยู่ <laughs> เด็กน้อยเนาะ บ่บ่โดดขึ้นเด้อหลานเปื้อนเด้อ อืม ทางนี้ขวมักเพชรบ่ทางนี้ เออเบิ่ง
โอ้ยดีดีเจ้าเก็บสูงขวบเอื้อย
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอาเห็ดมา
เด็กน้อยเป็นคนตำ
อย่าไปอย่าไป
<laughs> มักเพชร
ได้แล้วอันนี้ฮะ
ตำหลายๆพี่น้องเอ้ย
หายังมาใส่นี่ฮะไปเอา
ใช้ทงก็ไม่เท่านะ
อืม
ถุงไปที่ข่อยซื้อมาหาเห็นอยู่บ่
เอาไอ้ธงสบายดีเด้อ
ไม่เท่าทงบอกเพชรเลยเด้
ไปออกไปลูกหลาไปออกไป
ขัวแล้วแต่บ่ในหายังบ่
ยัง
อืม
เขาตำแหลกเลยเด้
เออ
ไปไปติดอีกก่อน
ให้มันดำๆหน่อยหนึ่งเนาะมันจังตำง่าย
หิวมา คือว่าหิวมาเนี่ยระบบทงค่ะ
มียัง
ไอ้ยัง
ทงมักเผ็ด
แม่นบ่
ถุงใส่มะเขือ
คือว่าบักหลายหนึ่ง
แต่เก่าก็อยู่ในเหินหันแหละ เบิ่งได้ขับอาหารอยู่ใน
เด้บ่แม่นอยู่ในขู่นี่บ่
ฮะ
อืม
เบิ่งหาเบิ่ง
เบิ่ง อันนี้ก็เป่งน้ำใส่ผ้าคือนานเต็มแท้มันออกอยู่บ่นี่
บ้านมันจะไปเต็มง่าย
บ่ มันหลายเนาะ
อย่าลิ้นน้ำอย่าลิ้นน้ำพอแล้วพอแล้ว
ถอนบ่อันนั้นบ่พี่น้อง
มันไหลอยู่พอแล้ว
เออหลายอยู่ได้แต่มันคือข่อยแท้ ย้ายมาพี่แล้วเนาะ
ถ้ามันใหญ่มันเอามาแต่ว่านนี่ก็เบ่ง
บ่มีผู้หามสุเฮาอันนั้นไปเวียกแล้วก็บ่มีไผหามเลยมาก็ยังคือเก่า เออ อันนี้ก็ทางไอ้ทงเพิ่นพากินนี่เนาะกับเอื้อยใหญ่เพิ่นเพราะว่าเฮาสิเอาเต็นท์มาลงนี่พี่น้องลลงนี่อันหนึ่ง เพราะว่าหม้องเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างผักล้างถ้วยเนาะมันจังสะอาดเพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องมื้อเช้านี่แฮ่งคักพากันล้างทางหน้าบ้านพู้นแหละ มันแฮ่งสิเฮ็ดให้น้ำอ่าง อันนี้ก็ทาง ของอยู่ของกินเนาะแต่ว่าเรายังบ่ทันเต็งน้ำก้อนไว้ทาน้ำก้อนอยู่ อืม
ได้มาพี่แสบ ก็ซอยกูนะ
ทางนี้ก็ เป็นผักหมี่อิหยังหั้นแหละพี่น้องที่ว่าเรามาได้ซื้อหั้นแหละเนาะ หลายๆอย่างรวมกัน
ตามตอนไป
จักว่าเตียงมาแล้วบ่จักเพิ่นไปเอาเตียง อยู่ทางบ้านไสบ้านไสบุญวะ <laughs> บ่แม่นเด้อเนาะ
บ้านแม่ตู้ครับ
ดินจัดสรรแม่ตู้คำ เอาดินจัดสรร <laughs> ดินจัดสรรแม่ตู้คำวะ บ่แม่ตู้คำเพิ่นอยู่เนาะ แม่ตู้คำได้ดินจัดสรรนี่โอ้ยบ่ได้เผาถ่านเลยพี่น้องเอ้ย อืม ไม่เก่งเพิ่นก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เพิ่นไปใส่ตุ้มกุ้งไว้ยังบ่ได้ไปยามแล้ว <laughs> เพราะว่าบ่มีเวลาไปบ้าให้เน่าอยู่หั่นแหละซอยเวียกพี่ก่อนวะ สองอัน ปาดิโต ซ่อนกันไว้เนาะเออมีแนวมัดอยู่ใครนี่ ปาติโต ยับออกละ
เนี่ยเขาสิถอยรถ
ถอยเขาเลยบอกจอดไว้นี่แหละ ป้าตอนแรกคิดว่าบ่มีเสือกมัดใครแต่มีเสือกไปนำเนาะ ว่าเบิ่งอยู่ว่าสิเอามาแนวใด
เชือกประจำรถแล้วเนี่ย
เครื่องในรถ
เออ
ไฟฟ้าได้เนี่ย
ไล่เลยล่ะบางที
เออ
ไล่ไปล้าง
อันตรายเด้อค่ะเนาะ
ไปตูดมาได้
อืม มาแต่เอาโต๊ะเตียง เออน้ำอยู่ลุ่มอีกเนาะใครได้มันนั่นอยู่
ทางนี้แหละเอ้ย แต่งงานแต่งตัวเดียวจะให้แต่งอะไร
<laughs>
และหาหมูมาซอย
เออครับ
เอออย่าแต่งเถื่อเดียวนี่แหละอย่าแต่งหลายเถื่อได้เนาะ
เรียกขึ้นสร้าง
มานี่
<laughs>
เตรียมงานพายไก่ตาติดตะโป ไม่ได้นอนนะสามสี่มื้อไม่ได้นอน
ก็ต้องนอนดอกนอนคือหยังเนาะ
อาจจะเอาทางไหนเด้อ
เตียงเนี่ยของบาพมีแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่มีก็เลยว่าให้เรายืม
ไป ตอนนี้ได้จากปีนครับ ไปก่อนไปก่อน
ป้าสามอันหูบ่นี่
สี่
สี่บ่
คำนำ
โอ้
บ่มีเด้ซะเนาะจักสิไปตั้ง
เราเอามาได้เซยเนาะ รถเจ้านี่คักแล้วจ้ะ
อืมคอยดูมา
ได้บ่
ได้ เรือเขาพยายาม นั่นแหละ
โอ้เจ้าเช้านี่เนาะ
ทางที่ชิป
ให้เจ้าสาวออกแรงงานเอง
ซับนี้สิพยาน อยู่ห้าไปสิบผมไม่เท่ากันยังไง
แค้นถึงบ่ถึงเลยค่ะ ได้อยู่
เบิ่งความเรียบร้อยนำน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไป กินหลังใช่เออ
ยังอีกซองบัดนี้เนาะ
ไปไปสิเอานำเขาก็มีส่วนร่วม
ได้บ่
บ่แม่นเอามาขึ้นเตียง โอ้โอ้โอ้ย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 เออ เจ้าสาวกาเจ้าค่ะเจ้าสาวคาเดียงหมด
<laughs>
เช้าข้างเขียว
เออเจ้าสาวคาเดียง
ขาเดียกก็ข้างเขียว
เพิ่นแค้นเพิ่นบ่ถึงพี่น้องเพิ่นเลยอยากอันนั้นแน่ ได้บ่
โอเคโอเคไปเลย เอาแฮนด์บิ๊กก่อน หาไหนดู หาดิ
โอ้
หาตรงน้ำ
ตุกน้ำเราผัดเอาเนาะบ่ได้เอาลงเนาะ
เพราะมันยากเราย่อขึ้นย่อลงได้ได้ได้
ได้บ่สองคนน่ะ ถอยลงเด้อ อือฮึ ว่าเตียงสี่อันพี่น้องเอ้ยซ้ำสินั่ง เพราะว่าปงเครื่องของเนาะ พอได้มีบ่อนปง
โอ้ทับหัวชู
โอ้เนาะอันคนอันขวบมักเพชรนี่ก็ได้อันตราย
คงเฮ็ดหยังบาดนี้ค่ะ
อ้าอูดอูด
ขวบมักเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs>
เข้ามาแล้วก่อน ยังไม่รู้ เอาอยู่นี่แล้ว
โอ้ยโอ้ยคือกันนั่นแหละ
โอ้ยคือกัน เพราะตัวนี้ใส่อีกอันหนึ่งเลยตัวนั้นไปปะเนาะ
มาแล้วว่าน้ำก้อนยังวะ
อย่างไหนคือโดนเนี่ยยังว่าอยู่
คือว่าน้ำก้อนใกล้ๆนี่
จ้าบ่ไปหาบัวนะกับเพิ่นเลยเพิ่นยันเพิ่นบ่มาส่งหั้นนะ
บ่แล้วเฮาขอก่อนจัก
อืม
สี่ซอห้าซอก็
ถ้าไปซื้อเอาก็ได้อยู่ดอกถ้าไปซื้อเอานะ เปล่า
โบเต็มโบเต็มตามสอบโบเต็ม พันสี่สอบ
โอ้เขาจะไปส่งเครื่องบ่
มันรถรถคันเดียวจักคือว่าเห็น
มา มาคณะอ่ะ
แม่งไปเสียบ้างเลยฮะ
แม่นจอดทางใหม่อยู่นะเอาเห็นบ่กายมา
น้ำ <laughs> น้ำก้อนกำลังมาเนาะ เออเอาน้ำก้อนลงอีกก่อนแล้วก็ อืม น้ำก้อนมาแล้วเนาะ แม่นเนาะ ปาติโตสิไปไสคือยังพันยืนผมนะ
เอามามาสั่งน้ำ
เฮาแห่งตื่นแต่สามโมง <laughs> เพราะว่าพาออกไปพี่น้องเอ้ยเออ
มาทางป่า
เพิ่นมาส่งอย่าอย่าห้องพี่เนาะ
น้ำก้อนกับน้ำสิบ
โดยสบายดี
สบายดีว่าวิตาปูมาทำสวยนะ
โอ้ยแห่งงามเนาะไปลอย
เพิ่นไปส่งเจ้าว่าเพิ่นไปส่งไกลมาจังเนาะจังมาพี่เดิน
บ่มาส่งนี้เลยเขาจะส่งเลย
มันไม่ได้พวกเราเพิ่นจะเก็บนะคะน้ำนี่นะ
มาแลกก่อนก็ได้เพราะว่าขั้นห้องบ่พอเขาก็สั่งเพิ่นเลย
บ่อนอันนั้นเพิ่นขึ้นเพิ่นน่ะก็สูงสูง หลายคน <laughs> หลายคนเห็นจอยกันด้วยนะ อันตรายเนาะทางเขาก็ได้
เปียกเนาะได้กันด้วย
เราบ่เสลียงเราบ่เสลียงมันเลยเข่าบ่ได้ บ่อนทางน่ะมันสูงโพดเนาะ เราเราบ่อยากย่อไกล เออ อืม ทางใหญ่ๆเนาะ
ไว้วางเลย
ทางใดไว้อยู่ในผมบ่ อ้าวไม่ใช่น้ำก่อน
น้ำก้อนถุงนะ
เออ
จะถุงจ้ะ
บ่แม่นหลายทงเติบบ่ ทางน้ำกินน้ำเนาะเพิ่นมาส่งให้เนาะ
เออได้น้ำก้อนอยู่ใน แค่นี้เนาะ
เข้าไปอยู่นี่เนาะ เออบ่เย็นได้เพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันใส่น้ำก้อน
ไว้ทางอยู่บ่หรือว่าอยู่ปูอยู่ปู
อะไรนะเอียงก็
ก็ที่เสิร์ฟแขกมีนะน้ำมีข้าวเหนียวอยู่นอก
ไว้ไว้ข้างนี่ฮะบ่
ไว้แจ้นั่นล่อเดี๋ยวเจ้าไปเนี่ย
หรือว่าเขาเขาติ๊กไว้นี่บอกติ๊กของแข็ง
นี่มาปาไว้ข้างหน้านี่
เอาไปพุ่นละ
ตั้งแต่เรียนมาแล้วบริญญาบริญญาได้
แม่เมื่อบ่ได้คักๆบ่มีผู้สาวได้บัดนี้ยอซอยลงไปมีแต่ผู้สาวล้วน
นี่แต่เช้าอันนี้แจ้
เออป้าแหละว่าเขาจำก็ได้แล้ว
โอ้ย
บอกมัน
อันนี้ใส่ยังใส่ใส่น้ำมันน่ะบ่น้ำตุกบ่
แม่นใส่น้ำแข็ง
เออ
ใส่น้ำแข็ง
ทางนี้แล้วมันจะสะอาดเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเลย
หรือว่าตัวนี้เอาไปทางนั้นกันเลย
อืม
น้ำน้ำกินน้ำกิน
เอาไว้ข้างหลัง
เอาไว้พูดเลยก็ได้นะ
เอาไว้ในเรื่อง ให้ประตูออกเนี่ย
เอาไว้เตียงพูด เอาเอาไว้เตียงกูเด้อ
มันมีเตียงข้างหลัง
อยู่ในเรือนมันยากเนาะ
กายหัวพวกเราเตียเลย
ก็ย่อบ่ได้ก็บ่ย่อก็ยะ มันหนักเลย ย่อย่อน้ำบ่ได้แต่ย่อเตียงได้ติ <laughs> เตียงมันแห้งหนักกว่าน้ำสบายดี
ทางหลังอะเด้ทางหลัง
อ่าโทษขัดแท้
แบกบ่นี่นะ ตัวคนขาดแท้
โอ้เราเห็นแต่หัว
มาบักเนี่ย
น้อยนะสิไปยังสิโยได้บ่
ย่อได้แม่เจ้าสาวน่ะได้บ่ลองดู
โอ้ยมันอยู่ไกลเอาบ่ได้
แม่นบ่
เออได้อยู่ เจ้าชาต้องเอาน้ำก้อนมันจึงเย็น เจ้าชา
สั่งน้ำมาไว้กับน้ำก้อนพี่น้องเอ้ยมาเต็งซีนแล้วก็น้ำก็น้ำน้ำก็ไว้กินมื้ออื่น
สิเอาบ่อน ปลาดอนนี่เนาะสิน้ำบ่
ใช่เลย
บ่ใช่ไหนเออบ่ใช่เอาน้อง
แม่
คือกันแท้ หน้าตา
ก็น้ำก้อนกันเนาะ
ออกไหมบักละออกไว้ ออกไว้อายสิยกน้ำ อ่าเถอะหมดยาง อ่าหมดยาง
เจ้าสาวย่อเองเนาะ
เจ้าสาวโย โยโย
ลายเป่าเติมเนาะน้ำก่อนกันเนาะ ไปแบบนี้
มีแต่ผู้กล้ามใหญ่ๆว้าวกระดองไปนี่อ่าไปเย็นๆนะ
เบา
อันมือได้อากาศเย็นนี่สิจับอยู่บ่
เป็นไม่พูด
เบา
เบาเบา
เบาโอ้นี่ละเคยใหม่นะมันยังก็เบาเบิด
โอ้น้ำก้อนบ่ไหวดอกฮะ
น้ำก่อนเบากว่าน้ำได้
บอกก่อนเราจะขายน้ำก้อนมาไว้
อืม แต่คนขายเป่าเท่าไรเนาะ เป่าสิบปลายพันบ่ฮอดบ่ สิบปลายพันนี่แหละเนาะ ไว้เต็งหมูเต็งน้ำก้อนเนาะ
ตรงนี้มัน
อืม
แตกง่ายเลย
เขาตรงว่าอยู่เทิงน้ำก้อนตัวนั้นนะ
มีท้องแบบท้องแบบ
เดี๋ยวใส่นี่รถเฮา
อืม
เขามาตอนเที่ยงเขาบอกเขาไปเลย
ตอนเช้าจะพอเนาะ
สองสี่หกตุกเนาะพี่น้องน้ำกินกะ
ใส่มันขวม ปล่อยเด้อมันแตก
อืม สาวๆนี่เนาะยอน้ำก้อนเองเลย
อย่าปีน เอาถ้วยมาเลย ปล่อยเท่ โลดไปแล้วเขายังเขาตั้งมันบ่โดนหรอกเขามาแล้วเขา
ตอนแรงๆหรือว่าบ่ายๆเวลาพี่น้องสิพากันล้างผักไว้เพราะว่าล้างไว้กะ มันยังบ่ทันมีแนวใส่เนาะยังสิไปหาแกะเอาเครื่องของมานั่นอยู่ ล้างผักอยู่ ซ้ำมันยังเพิ่นก็ยังบ่มีเลย
เอาลงเลยบ่ได้ไงเออ
เต้งเลยเลยแหละตัวน่ะ มาตลาดแล้วก็ยังบ่มีน้ำก้อนปก
สาวไปเรียกบ่ ลง น้องสาวไปเรียกบ่
บอไปพาแมวไป
พวก
หนังหมูอ่ะนี่ค่ะหนังหมูค่ะบ่เอาลงลงไปเลยเด้อ
น้องหมูเขายังเสียเลย
เครื่องไว้ทางหลังที่
ยังขึ้น
กิน
ปลา
โอ้ยเผื่อเฮาเมื่ออาบน้ำอาบในเจ้ากะ
บัดตอนบ่ายๆพุ่นแหล้วจังมา เพิ่นพอดีเฮ็ดซ้ำนะเนาะ มาซอยกันคือเก่า
การเด้อดองแรมเด้อ น้ำจิบตุ๊กน้ำก้อน ตุ๊กน้ำก้อน
เออน้ำสิบตุกพุ่นเนาะ
อันบ่พอก็ให้เพิ่นมาส่งใหม่
เออเพิ่นว่าอยู่หันน้ำบ่เห็น
คือมื้ออื่นเนาะ พูดน้ำบ่น้ำก้อนนะ
อยู่พุ่นยังบ่มีมื้ออื่นเอามา
นี่นะไว้เศษ
เพราะว่าเอามากับเปื่อยแล้วเนาะ
จะเข้ามาแล้วเขาก็ต้มคือเก่านะคะไว้ใส่น้ำ
เออ
น้ำหยังกับมื้ออื่น
อืม
ตอนเฮาถึง
ปลาเนี่ยก็เอาขึ้นเทิง
ตับนะ
ต้มลังหมู เออตัวนั้นเต็งไว้
ควันเด้อนี่เด้อ
งั้นเอาผักไปเต็งไว้ก่อน
ขาดเอาใส่น้ำกันกับตัก เออใส่น้ำกันกับปลา
ก็เลือดเท่าอยู่ไส
ก่อนเดือ
ก็เลือดอยู่ไส
นี่เอาไว้เทิง
เออไว้เทิง
พักเอาเข้าไว้เดี๋ยวเนาะพักเนาะ
แม่น
เลือดเขาเห็นบ่
ผักนะเอาไว้อยู่เทิงเด้อมันจังบ่ซ้ำ
ยังอย่ามาวนทีนี้
คือกัน
ป้อนน้ำไหน
โดนคือกับพระโดน
บ่ใส่
โตโน่
ได้บ่
ผักขมิ้นเขาบ่เป็นหยัง
ผักขมิ้นน่ะบ่เป็นหยัง มีแต่ผักสลัดนี่แหละ เอาไว้อยู่เทิง มันสีซ้ำๆดำ
หลังจากซอยเนี่ยก็ใส่เต็งไว้
ๆก้อนเลือด
ยามเห็ดก็สบาย
มาอย่ามาไปโศกยายนี่อยู่พี่
นี่จะผูกพากันไปตลาดแต่เช้าๆพี่น้อง
ห้าม
ขาดบ่ได้ทั้งแม่หลัดแม่เรื่องเอาอยู่พี่บ่
แกงหน่อไม้บ่
แม่หลัดแม่เรื่องพุ่นน่ะลูกเอ้ยว่าว่านลงแน่เพิ่นว่า
หวานลงนี่
แม่มันแซ่บ
หวานลงพื้นให้มันเกิดใหม่
แช่ไว้ก่อน
พอแล้ว
บ่อยู่เทิงบ่โปกเลย
อ่ะตอนนี้เราได้แต่นะเนาะได้แต่กระ
เต็งค่ะ
ตัวนี้ได้สามีแล้วบ่ มันก้อนหลายโพดบ่
ตัวมาพี่
เต็งแนวกินไว้เนาะ อืม <laughs> ตู้สบายดีเด้อเพิ่นก็มาแต่ว่านนี่เนาะ
มาวัน
มาวานนี่พี่น้องเอ้ยพอดีทางอัน อันไอ้ทงกับเมียเพิ่นไปหับเนาะ อืมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาซอยเวียกเพิ่นก็ไปหับพ่อเฒ่าโคตรเพิ่นมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้มาฮอดจักโมงก็
สิบเอ็ดโมง
อืม เผื่อฮอดสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าก็มาแม่นมีแม่เฒ่านี่แหละพอได้อบอุ่นแน่เนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าก็ เพิ่นก็
เมื่อเนาะได้คืน
หากับเมื่อได้คืนเดียวมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้วเนาะเฮ็ดจังใดล่ะลูกหลานนั่นนั่นมีงาน น้องลินขัวข้าวขัวคนนี่เด้อล่ะ
อ่าเหมือนดูกินน้ำคนละมัน
อืม
โอ้บ่ดีเนาะ
คือว่าเอื้อยก็หายกินอะไรกินนี่ <laughs> ระวังเมาเด้อเป็นกาแฟเด้อค่ะ
ส้ม คาเฟ่ชุเป็นหลาย
เออเพิ่นบ่ฮู้
เอามาให้แม่เฒ่ามา
<laughs> เมาเด้อล่ะเอ้ย
คาเฟ่บ่
กาแฟเลยค่ะเดี๋ยวหัวใจเต้นแต่ว่าโอ้ยหาผิดชอบ <laughs> หาผิดชอบอีกเลยเนาะ ขัวข้าวขัว
โอ้ยเอาเมื่อแป๊บเดียวจะว่าเมื่อเอา
เฮ็ดเฮ็ด
น้ำละมาเลยบ่ได้
ขัวข้าวขัวซอยเอื้อย
ส่งเลยเดี๋ยวนี้
พี่หนุ่งนำกันได้บ่ได้เนาะ
มีแต่แนะนำเด้อว่าอันนี้บ่ให้เด็กน้อยมาบุญเด้อผู้ใดอยู่เฮือนน่ะเด้อ
บ่มีกระเจว่าใส่ไว้โลด
บ่มีก็ค่อยเบิ่ง
มีแต่บอกว่าบ่ให้เพิ่นขายหั่นแหละ
ให้เขาเบิ่งให้เขา
เออ
ให้เล็กมัดไว้ก็ได้
นี่นี่ก็พอเฒ่าเพิ่นเอาหินมาถอกใส่ ก็พอดี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่าพี่น้องว่าคือบ่เอาไว้สาบเพื่อนเนาะมันบ่มีแนวใส่พี่น้องถ้าว่าเฮาบ่เอาหินกับทรายใส่นี่ก็แล้ว ก็มีแต่ว่าเฮามีต่อไปพุ่นแหละจังหาเงินซื้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็จำเป็นหั้นนะพี่น้อง ก็เข้าใจว่าเพิ่นก็ซอยมาอยากให้เฮาได้ เพราะว่ามันก็ จำเป็นหั้นแหละบ่มีแนวใส่เนาะจักสิว่าแนวใดเฮือนเพิ่นก็ได้ ก็เลยว่าเออเอาตัวนี้ใส่ซะสำรอง มันก็สิแห้งขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าบางทีปลาทองเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นล้างถ้วยทางนี้แล้วมันเปื้อนหั้นนะ ก็ความในใจก็อยากเอาไว้เฮ็ดอัน ไว้สาบหั้นแหละพี่น้องหินก็แพงได้ มันบ่มีก็เลยว่าจำเป็น พากัน สาดสาดใส่พอมันแห้ง อันนี้ก็คือสิมีคือสิเอาเต็นท์มาอีกอันหนึ่งแหละพี่น้องทางหน้านี่เนาะประมาณนี้แหละ ฮ่าติโต จังใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันเฮ็ดเวียก เพราะว่ายังบ่ทันมีซ้ำอิหยังยังบ่ทันมีเลยเนาะเพิ่นยังบ่ทันมาส่งแล้วก็เฮายังบ่ทันไปเอาแน่ ไปแต่เช้าๆผู้ยังบ่ทันอาบน้ำ จังใดก็เมื่อหาอาบน้ำอิหยังก่อนแล้วก็มาซอยเวียกเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยจังใดก็ถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี